ศิลปะไทยกับคำสัญญา สวมนวมและก็มารอที่ เวทีกลางเลยครับ ครับขณะนี้ก็เดินทางมาถึงมวยคู่ที่สิบหกครับ กับเวลาเที่ยงคืนยี่สิบสามนาที สามยกไม่รอลูกไม่รอ นี่ต้องอย่างนี้ครับ ลองโอ้ยมีศอกครับศอกขวามาอีกทีหนึ่ง กระชากมาแล้วก็เสียบครับโอ้ยดำเหลี่ยมนี้แม่ มีงงครับ หมัดขวาหนึ่งสองครับพร้อมกัน น้ำเพชร แดงนี่เจเล่ น้ำเพชรขึ้นเข่าขวามา นะนี่ยกที่หนึ่งลูกยกที่หนึ่ง เอตีขวาขวาเติมกดมาจะขึ้นจะสวน เสียบซ้ายครับ โอ้ยแล้วก็เหลี่ยมนี้ครับ ถือว่าเป็นประเภทมวยใหม่ใจรักดาวรุ่งวันพรุ่งนี้ครับ โอ้ยเสียบขวาขวาทีหนึ่ง กระชากมา ขวาทีหนึ่ง โอ้นี่เป็นยาตำราหลวงเลยครับ อ่ะ นี่ยกที่หนึ่งลูกสามยกเสียบซ้ายมาศอกขวา อ่ะเดี๋ยวลูกแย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 ก วงในครับนี่ออกแรงครับมีศอกครับ สวนมาเหมือนกันครับทางด้านเจเล่ โอ้ยจังหวะหลุดครับ เจเล่เจเล่หมัดขวามา ซ้ายคืนจบยกที่หนึ่งครับ น้ำเพชร สิทธิ์ครูนิดกับเจเล่ พีรพัฒน์โคคุณครับ และต่อไปก็เป็นศิลปะไทย กับคำสัญญา แหมมีทีมครับเต็มที่เหมือนกัน ล็อกในคล้องในตีซ้ายมาครับ น้ำเพชร กดมากดมากระชากมายังออกไม่ได้ครับ เจเล่เดินเร็วเดินเข้าหาครับแม่จังหวะนี้มีหมุนศอกครับ อ้าวโอ้ เอารับนักมวยรับลูกหลังครับ อ่าเร็วลูกเร็วยกที่สองน้ำเพชร ขวามาติดบังเหมือนกันเจเล่ เจเล่ปั๊มมาแลกกัน ข้างล่างครับเจเล่วีรพัฒน์โพขุน น้ำเพชรมุมแดง แข้งขวามาขวาอีกทีหนึ่งหมัดขวาหนึ่งสองครับ แข้งขวาเติมหมัดขวาตาม เกี่ยวมา แลกกัน ทุ่มเทครับอย่างนี้เขาเรียกว่าทุ่มเท โอ้นี่มันเหนื่อยครับของมันเหนื่อยได้ครับ ถีบขวามา เอ ทีมเทียเอฟทีวีบอกว่าโอ้โอ้ นักมวยก็เต็มที่เต็มใจแล้วครับ อาวุธมวย เรี่ยวแรงพละกำลังครับแข้งขวาของน้ำเพชรเจเล่คล้องมา น้ำเพชรเออแล้วก็ขึ้นเข่าขวาเสียบเอาไว้ครับ เข่าบังครับ ยกสองลูกยกสอง มาดูน้ำมันในถังครับน้ำมันในถัง น้ำมันในถังครับ โอ้ย แม่ โอ้ขนาดหมอทั้งหลายก็ยังโชคได้อะ อ่ะ ดูกันที่น้ำมันในถังครับ โอ้ยเสียบซ้าย โอ้ เอาคุกหนูแล้วกันลูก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  โอ้ยแข้งขวาน้ำเพชร อ่าเอาจบยกที่สองครับ เกิดขึ้นได้ครับ ยกสุดท้ายลูกแดงน้ำเพชรน้ำเงินนี่คือเจเล่ โอ้ตีขวามา อ่ะแยกกันลูกแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อน โอ้ยกดมา ตีซ้ายมาทีนึงครับ แหมนี่ ผมบอกว่าดูน้ำมันในถังครับ ทำได้ต้องทำบอกได้ต้องทำลูกเพื่อชัยชนะ เพื่อเกียรติยศของนักสู้บนสังเวียน ตีขวาเติมครับ น้ำเพชร มุมแดงน้ำเงินนี่คือเจเล่ อุ้ยหมัดหนึ่งสองครับน้ำเพชรมีสองเติมครับ เสียบซ้ายขึ้นมาเสียบซ้ายทีนึง เออเอาแยกก่อนลูกแยกก่อนแยกก่อน ยกที่สาม ยกสุดท้ายลูกจบที่ยกนี้ครับ เวทีนี้กรรมการสมเพียรชัยสุวรรณครับ แข้งขวาครับน้ำเพชร ตีขวาเติมเอาจบลูกจบ จบยกสุดท้ายครับ ทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับ น้ำจิตน้ำใจนี่ถือว่าสอบผ่านครับถึงจะเป็นมวยใหม่ และก็ชูไปที่น้ำเพชรครับฝั่งแดงครับเมื่อทำหน้าที่ครบสามยกครับ